แพรว พี่จะแต่งงานใช่ไหม
ใช่ แพรจะแต่งงาน พี่อย่ายุ่งอะไรด้วย
เธอบ้าไปแล้วเหรอ แพรวมีพี่ใหญ่เป็นผัวทั้งคนจะแต่งงานใหม่ได้ยังไง
ทำไมจะแต่งไม่ได้
เราได้อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
พี่มั่นใจเหรอว่าพี่คือผัวฉัน
ใช่
ถ่ายคลิป
เมื่อคืนนั้นพี่จำได้หมดพี่เป็นผัวแพรว
นั่นแหละ
แล้วทำไมล่ะ ที่ป้าถามทำไมพี่ไม่ยอมรับว่าพี่เป็นผัวของฉัน
แพรว พี่คือพระศรีสงคราม พี่ปฏิเสธไปแล้ว
นั่น
แต่จะให้พี่ยอมรับ พี่ก็เป็นคนกลับกรอกพูดจาเชื่อถือไม่ได้ แพรว ชีวิตพี่พระศรีสงคราม ถ้าหากว่าขาดแพรวไปแล้ว ชีวิตพี่อยู่ไม่ได้
น่าสงสาร
แพรวจ๋า
นั่น
ทำไมทำกับพี่แบบนี้ ทำไมใจดำกับพี่แบบนี้ แพรวเห็นพี่เป็นดอกไม้ริมทางเลย
วาย
อุ้ย
นึกจะเด็ดแพรวก็เด็ด
นั่น
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นึกจะดีด แพรวก็ดีด
อือหือ
ขอท่าเมื่อกี้ใหม่ได้
แพรว พี่ใหญ่ไม่ใช่บุหรี่มาโบโล
ว้าว
นึกจะดูดก็ดูด
คุณนะ
นึกจะดีดแพรวก็ดีด
แม่
แพรว พี่ขอร้อง หนีไปเถิดอย่าแต่งงานเลย
กักไงกักกัก
หนีไปอยู่กับพี่ เราไปปลูกบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง
อ้าว
ขุดบ่อสักสองบ่อเลี้ยงปลากับเลี้ยงกุ้ง
โอ้โห
ถ้าหากปลากับกุ้งเราขาดทุนเราก็ไปเลี้ยงเสือ
เอออุ้ย
ถ้าเสือฮะ
อ้าว
เจอคอเดียวกันแล้ว
ถ้าเลี้ยงเสือแล้วจะขาดทุนเดี๋ยวเลี้ยงน้ำเต้ากันพี่ก็บอกแล้วกัน
แฮะ
แสดงว่าข้างล่างต้องมีใครเป็นเจ้ามือมั่งแหละ
พูดจบหรือยัง
แพรว เราไปอยู่กันสองคนเดี๋ยวพี่จะซื้อคอนโดให้อยู่
โอ้โหโดยครับ
ไปอยู่กันเงียบๆเราไปตั้งคณะกันใหม่
แน่ โอ้โห
นพรัตน์ปริญญา
นั่นแน่
รับงานคืนละ 5,000 ก็พอแล้วเล่นแค่สองคน
เล่นกันสองคนเล่นกันสองคน
กะเล่นกันตายไปเลยเนี่ย
นะจะแต่งงานเลยพี่ขอร้องหนีไปกับพี่เถิด
พูดจบหรือยัง
จบแล้ว
ก็ได้ แพรจะไม่แต่งงานก็ได้
นะแล้ว
แต่พี่ใหญ่ต้องสัญญา ว่าพี่ใหญ่เนี่ย จะไปบอกลุงกับป้า ว่าพี่เป็นผัวของแพรว
พี่ปฏิเสธไปแล้วให้พี่ไปยอมรับพี่ทำไม่ได้แพรวพี่ขอร้องอย่าแต่งงานเลยนะแพรว
เฮ้ย
คุณใหญ่คุกเข่าอะ
พี่พูดออกมาได้ยังไงว่าทำไม่ได้
พี่ทำไม่ได้อย่านะแพรว
ถ้าพี่ทำไม่ได้
อย่าแต่งงานนะ
พี่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับแพรว
แพรวแพรวกลับมาก่อนแพรว
นั่น
คุณใหญ่คุกเข่าอะ
แพรว
คุณเล็ก
อะไรวะ
คุณใหญ่หน้าเสมอหน้าเลย
เฮ้ยนั่นไม่ใช่หน้า
ไม่ใช่หน้า
พี่ใหญ่
หน้าเสมอท้อง
พี่ใหญ่สัญญากับฉันสิ พี่ใหญ่สัญญากับฉัน และฉันสัญญากับพี่ ว่าฉันจะไม่แต่งงานใหม่หากแม้ว่าพี่ใหญ่ ไปบอกลุงกับป้าว่าพี่คือผัวของแพลว แพลวก็จะไม่แต่งงานใหม่นะพี่นะ
พี่พูดไม่ได้ พี่ปฏิเสธไปแล้วแพลวแพลวต้องเลือก อย่าแต่งงานเลยนะหนีไปกับพี่
ศักดิ์ศรี มันยิ่งใหญ่มากใช่ไหม ยิ่งใหญ่มากกว่าแพลวใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จำเอาไว้ พรุ่งนี้แพลวจะแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ของแพลว
แพลวไปจริงอ่ะแพลวไม่ยอม
แพลวจะแต่งงานไม่ได้นะแพลว
บ้าที่สุดเลย
แพลว แพลว หันหน้ามาคุยกับพี่ดิ พี่เป็นผัวเธอนะ แพลว ทำไมแพลวต้องทำอย่างนี้
นี่พี่ยังจะกล้าพูดอีกหรือ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
แพลว
นี่ไอ้บ้า สาวใหม่นะไม่ใช่สาวสางปลา
แพลว
ไม่
เธอจะแต่งงานไม่ได้นะ เธอเห็นพี่เป็นอะไร พี่เป็นผัวเธอนะ เธอจะเห็นพี่เป็นดอกไม้ริมทาง นึกจะเด็ดแพลวก็เด็ดนึกจะดีดแพลวก็ดีด
เธอไม่สนหรอก
แพลวเห็นพี่เป็นบุหรี่มาโบโล่เลย
นี่อย่างมึงอะยาเส้นก็รู้แล้ว
คิดจะดูดเธอก็ดีดเธอจะดีดเธอดูด
มึงจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
แพลว
ไม่
เธอจะแต่งงานเลย ไปอยู่กับพี่เถอะ แพลวสาวอะไรอ่ะ
สางผม
แพลวไปอยู่กับพี่ เราจะไปอยู่กันสองคนเงียบๆในป่าช้า ไม่ต้องแม่
พี่
ฮะ
เขาไปอยู่คอนโดกัน
ไปอยู่คอนโด พี่จะเอาเงินไปลงทุนสักก้อนหนึ่ง ลงทุนเลี้ยงกุ้ง ถ้ากุ้งไม่ดีเราไปลงปูถ้าปูไม่ดีเราก็ลงเต้า
เดี๋ยวตำรวจจับพอเถอะ
เต้าไก่ปลาเสือ
พี่กล้าไหมล่ะ
ค่าอะไร
พี่กล้าไปรับกับคุณพ่อคุณแม่ไหม
แพลว พี่เป็นถึงพระศรีสงคราม แพลวใช้พี่ทำอย่างนั้นพี่
ถ้าหากว่าพี่ นี่ เอาให้น่าเกลียดอย่าให้ถึงทุเรศเลย
พี่คงทำอย่างนั้นไม่ได้แพลว
พี่ต้องไปรับกับคุณพ่อและคุณแม่
พี่ทำไม่ได้เพราะพี่เป็นถึงพระศรีสงคราม ที่แพลวใช้พี่ไปพี่ทำงั้นไม่ได้แพลว
ไม่
แพลว อย่านะ พี่จะแต่งงานนะแพลว
ฉันไม่สนหรอก
โหลโหลโหลไม่ดัง อ้าว โอ้ยโชคไอ้เหี้ยหน้าหายเลย กูไม่ได้เจ็บตัวทีหรอก ถูเพชรมึงอะ
พวกมึงว่างกันได้เหรอฮะ
พี่ใหญ่
ไม่มีอะไรทำหรือไง
แหมพี่ใหญ่
ล้อเล่นพี่
ผมรู้พี่ใหญ่เป็นคนยังไง
อย่าซีเรียสนะ
ผมเข้าใจในเมืองน่ะพี่ใหญ่กับองค์หญิง
มัน แซม ทำอะไรอ่ะ
แพรวพันธุ์ ก็เสร็จพี่ใหญ่
เออ
นี่ขนาดวรพิษพี่ใหญ่ยังไม่เว้นเลย
ก็นั่นน่ะดิ
เอาเถอะพี่ใหญ่ผู้หญิงในบ้านนี่ไม่มีใครแล้วอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมยอมพี่ใหญ่เป็นคนสุดท้าย เต็มที่ไปแล้วพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ดูดิกางเกงในแม่งสุดยอดเลยอ่ะ ควิกลี่ ขวนฉันสิครับ อะไร เฮ้ยโอ้โห กางเกงในสุดยอดเลย นี่ก็เรียกเกงในอะไรอ่ะ
ซื้อไว้ให้เบียร์ใส่
ไปไง
จีติงจีติง
นี่จริงเหรอ
เราไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเขาโง่
ใส่ไง
เอาข้างหน้าไปไว้ข้างหลังข้างหลังไว้ข้างหน้า
แล้วเดินยังไง
โอ้ย3 วันยังดึงไม่ออกเลย
พูดจะเห็นภาพ เอาไงอ่ะ
พวกมึงจำไว้นะ
ผมยอมพี่ใหญ่แล้วผู้หญิงไม่มีใครแล้วล่ะ
อะไรพี่
กูพระศรีสงคราม
พี่อย่าโมโหนะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึง
พี่ผมล้อเล่น
วันใด ที่แพรพันธุ์แต่งงาน วันนั้นจะมีการตายเกิดขึ้น
พี่ระวัง กูก็นึก